bitcoin ยังคง sideway โซน 23,000 ดอลลาร์ จะขึ้นต่อเลยไหม หรือเตรียมจะพักตัว ใครที่ยังไม่มีของต้อง action ยังไงดี ผมมีมุมมองยังไง ไปติดตามในคลิปนี้ครับชนแก้วกันฮะ <laughs> เทรดยากเหลือเกิน
I don't know. You wanna stop by later? Maybe you're gonna fix something
สวัสดีเพื่อนๆชาว cryptocurrency cryptocurrency วันนี้เป็นวันที่ 31 เดือน 7 และผมไม่ได้มาแนะนำการลงทุนนะครับคลิปวันนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงมุมมองต่างๆนะครับว่าช่วงนี้เนี่ยผมมองแบบไหนนะครับเนื่องจากช่วงนี้มันเทรดค่อนข้างยาก แต่ผมเนี่ยก็มีการวางแผนเทรดให้เพื่อนๆสมาชิกเหาฉลามอยู่นะ เพื่อนๆที่สมัครสมาชิก YouTube ของผมนะครับซึ่งก็มีวางแผนเทรดให้ทั้ง Matic นะถ้าใครเข้าทันก็อาจจะพอทำกำไรได้บ้างนะตอนนี้ประมาณ 100% นะครับที่ผมยังคง run trend อยู่แต่ที่สำคัญก็อย่าลืมเลื่อน stop loss นะครับใครที่สนใจจะวางแผนเทรดหรือเทรดไปกับผมเนี่ยสามารถให้การสนับสนุนผมได้นะก็คือสมัครสมาชิก YouTube ผ่านคอมพิวเตอร์นะครับเดือนละ 300 บาทเท่านั้น แต่ผมไม่ได้การันตีกำไรนะครับก็จะมี FTT ด้วยนะที่เพื่อนๆบางคนถ้าตั้ง stop loss ไว้นะครับอาจจะโดนนะครับ FTT แต่ว่าผมเนี่ยยังคง run trend อยู่ตอนนี้ก็ได้กำไรมาบ้างเล็กน้อย BTC ผมก็ยังคง run trend มาตั้งแต่นานมากแล้วนะตั้งแต่วางแผนเทรดให้เพื่อนแผนแรกเลยนะครับก็ยังคง run อยู่ลองไปเทรดกันที่ Bybit และใครสนใจจะวางแผนเทรดไปกับผมเนี่ยก็สมัครหน้าช่อง YouTube ได้เลยนะครับโอเคเรามาดูที่ Fear and Greed Index กันก่อนละกันนะครับเพื่อนๆจะเห็นว่าช่วงนี้เนี่ย Fear and Greed Index เนี่ยเริ่มกลับมาที่สถานะ fear นะหรือประมาณ 39 ซึ่งผมมองว่าถ้ากลับไปที่ประมาณช่วง 40 ได้เนี่ยจะถือเป็นเรื่องที่ดีมากยิ่งขึ้นนะความเชื่อมั่นอะไรต่างๆในตลาดเนี่ยอาจจะดีมากยิ่งขึ้น อาจจะส่งผลให้ตลาดเนี่ยกลับมาเป็นขาขึ้นได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับในภาพระยะสั้นและก็ระยะกลางนั่นเอง จริงๆแล้วเนี่ยผมได้บอกไปแล้วนะครับว่า Bitcoin เนี่ยผมมีมองยังไงก็คือว่า Bitcoin ควรจะต้องปิดแท่งนะครับแบบเต็มๆแท่งห้ามปิดแบบทิ้งไส้เทียนแบบนี้ปิดแบบนี้ผมมองว่ามันไม่มีแนวโน้มนะครับเขาเตรียมที่จะเลือกทางอีกรอบหนึ่งเนื่องจากเพื่อนๆเห็นไหมครับว่า MACD เนี่ยเริ่มอ่อนตัวลง Money Flow เนี่ยก็อ่อนตัวลงนะครับ Stochastic กำลังจะตัดกันนะครับ RSI เนี่ยก็กำลังกลับมา test momentum ฉะนั้นแล้วผมมองว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นการที่ Bitcoin เนี่ยเตรียมจะเลือกทางอีกครั้งหนึ่งนั่นเอง เนื่องจากมุมมองในการปรับตัวเป็นขาลงเนี่ยมันยังมีอยู่จาก bear flag นะครับก็คือตรงนี้ผมยังคงใช้คำเดิม และก็จาก Double Top อันนี้มุมมองใหม่แล้วนะ Double Top ก็คือขึ้นไปทำเป็นตัว M และร่วงลงมาต่อ มุมมองนี้ยังคงเป็นไปได้ ฉะนั้นแล้วผมมองยังไง action อะไรยังไง ซึ่งผมต้องใช้คำว่าสำหรับใครที่รับความเสี่ยงได้มากแล้วกันเนาะสำหรับใครที่รับความเสี่ยงได้มาก ผมมองว่ามีโอกาสนะพฤติกรรม Bitcoin ที่ sideway อยู่แบบนี้และ Fear and Greed Index เนี่ยเริ่มกลับเข้าสู่สถานะ fear นะครับคนเริ่มไม่กังวลอะไรมากมายแล้ว อาจจะมองว่า เฟดน่าจะไม่ขึ้นอัตราดอกเบี้ยแล้ว ก็ต้องบอกว่ามีโอกาสนะจากการที่ขึ้นไปนะครับ sideway ปุ๊บพักตัวแบบนี้ และเด้งขึ้นไปต่อเลย มุมมองนี้เนี่ยสำหรับคนที่รับความเสี่ยงได้มาก อาจจะเริ่มแบ่งไม้เข้านะครับที่โซนเส้น EMA 50 นะโซนนี้เนื่องจากเราเพิ่งยืนเหนือได้ แต่ผมต้องใช้คำว่าต้องรับความเสี่ยงได้มากนะครับเนื่องจากสัญญาณจากโมเมนตัมเนี่ยมันเริ่มอ่อนลงมันเป็นสัญญาณ bearish divergence ซึ่ง สัญญาณที่เกิดขึ้นเนี่ยราคาเนี่ยยังค่อนข้างลงน้อยอยู่นะ ผมก็แอบมองว่าค่อนข้างลงน้อย รอเพียงแค่แรงซื้อเพิ่มเข้ามาเนี่ยผมว่าอาจจะพุ่งรุนแรงได้เลยทีเดียวนะครับก็ไปตามเป้ามองขาขึ้นที่ผมได้บอกไปที่ประมาณ 25,000 จนถึง 29,000 นั่นเองก็คือเป็นการไปปิด gap ของ Bitcoin นั่นเอง แต่สิ่งสำคัญใครที่รับความเสี่ยงได้น้อยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยผมยังคง run trend ตั้งแต่จุดนี้อยู่เลยนะแต่ส่วนใครที่รับความเสี่ยงได้น้อยและยังคงมองเป็นขาขึ้น ซึ่งจริงๆแล้วการร่วงลงมาถึงโซนตรงนี้เนี่ยผมก็ยังคงมองว่ามันยังสวยอยู่นะที่โซน 22,600 จนถึง 21,500 กรอบสีฟ้าตรงนี้นะครับเป็นโซนแนวรับฟิโบนัชชีที่สำคัญพอดีสำหรับใครที่มองว่ารับความเสี่ยงได้น้อยนะก็จะเป็นการยก low อยู่เหมือนกันนะเห็นไหมถ้าขึ้นไปและร่วงลงมาไม่หลุดแบบนี้เห็นไหมครับอาจจะขึ้นไปแบบนี้ก็ยังคงเป็นการยก low และจะกลายเป็นอะไรครับ ใกล้เคียงกับ ascending broadening wedge ก็คือจะเป็นการยก low แบบนี้เห็นไหมเขาก็จะกลายเป็นแบบนี้แล้วเดี๋ยวไปเลือกทางอีกทีหนึ่งอันนี้คือมุมมองสำหรับใครที่มองขึ้นรับความเสี่ยงได้น้อยก็รอที่กรอบนี้นั่นเองนะครับ ผมมีแผนประมาณนี้นะ ซึ่งใน short term เนี่ยผมต้องบอกว่าจุดนี้นะถ้าจะพิจารณาเข้าเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเสี่ยงเกินไป เพราะผมไม่สามารถตอบได้ว่ามันจะขึ้นต่อไหม เพราะว่าเทคนิคต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างขัดแย้งกันนะสัญญาณ MACD เนี่ยเริ่มอ่อนตัวลง แต่พอเราไปดูสำหรับ Dollar Index เองนะครับมีสัญญาณ Divergence ใน Time Frame เล็กนะถึงแม้ใน Time Frame Daily เนี่ยไม่เกิด แต่ใน Time Frame เล็กเนี่ยเริ่มมีสัญญาณนะใน Time Frame 8 ชั่วโมงเห็นไหมราคาที่ร่วงลงมา แต่ MACD เนี่ยเริ่มอ่อนตัวลง Sto กำลังปรับตัวสูงขึ้น แสดงว่า Bitcoin เนี่ยมีโอกาส ร่วงลงพักตัวในภาพ short term อยู่บ้างนะครับ เนื่องจาก Dollar Index เนี่ยหรือดัชนีค่าเงินดอลลาร์เนี่ย DXY เนี่ยมีโอกาสปรับตัวจาก bullish divergence ใน time frame 8 ชั่วโมงนั่นเองจาก MACD แล้วก็ Stochastic นั่นเอง บวกกับอะไรครับใน time frame 8 ชั่วโมงเนี่ยสัญญาณเป็นแท่งเทียนของ bearish engulfing ฉะนั้นแล้วพฤติกรรมแท่งเทียนต่างๆ ใกล้เคียงกับตรงไหนครับเพื่อนเหมือนกับตรงนี้ไหมนะครับแท่งเทียนที่เป็น bearish engulfing ทำให้ราคาเนี่ยร่วงลงมาร่วงลงมากี่เปอร์เซ็นต์ช่วงนี้เราลองมาวัดกันครับเพื่อนๆก็ประมาณ 61.8% นะครับโดยประมาณก็จะอยู่ในกรอบสีฟ้าๆของผมนั่นแหละ แสดงว่าใครที่รับความเสี่ยงได้น้อยให้รอที่กรอบนี้มีโอกาส rebound พุ่งขึ้นอีกรอบหนึ่งฉะนั้นผมมองว่าให้รอที่จุดนี้นะครับน่าจะปลอดภัยมากกว่า ซึ่งมุมมองนี้เนี่ยถามว่าพอเข้ามาในกรอบนี้แล้วมันยังมีแนวโน้มที่จะลงอยู่ไหมก็ต้องบอกว่ามีนะเนื่องจากพอเข้ามาในกรอบตรงนี้แล้วเนี่ยอาจจะเป็นมุมมองของการขึ้นไป test แนวต้านอีกรอบหนึ่งแต่ร่วงลงมาเป็น bear flag เนี่ยก็ยังคงเป็นไปได้อยู่เหมือนเดิมนะครับจนกว่าว่าอะไรจะเบรกกรอบนี้แล้วปิดเต็มแท่งใน time frame daily นะจนกว่าจะปิดเต็มเต็มแท่งนะผมถึงจะว่ามีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นเป็นขาขึ้นได้จริงๆนะครับซึ่งพอเราขยายภาพมาดูใน time frame weekly เนี่ยถ้า Bitcoin ปิดแบบนี้เนี่ยผมจะเริ่มมองว่ามีโอกาสนะครับสวยนะเริ่มสวย แต่อาจจะเป็นการพุ่งขึ้นหลอกหรือเปล่าเนี่ยผมไม่ทราบนะเนื่องจากสัญญาณ Stochastic เนี่ยก็เริ่มปรับตัวขึ้นแล้วตัดขึ้นเหนือศูนย์แล้วนะผมก็เริ่มมองว่าค่อนข้างมีความเสี่ยงต่ำถ้าใครที่รับความเสี่ยงได้มากในภาพ long term นั่นเองนะครับในภาพ long term นั้นเนื่องจากเพื่อนๆเห็นว่าช่วงนี้ ช่วงนี้นะครับอยู่บริเวณเส้นแนวรับสำคัญของเส้น MA 200 หลังจากนั้น RSI เนี่ยปรับตัวสูงขึ้นราคาก็มีการ sideway ครับแต่ไม่ได้พุ่งขึ้นสูงมากนะครับไม่ได้พุ่งขึ้นสูงมากถึง MACD จะตัดกันขึ้นก็ตาม ถึงแม้ MACD จะตัดกันขึ้นก็ตามเพราะว่าช่วงนี้เนี่ย MACD ก็ตัดกันขึ้นเช่นเดียวกันนะแต่ MACD ใน Time Frame Week เนี่ยมันเป็นสัญญาณที่ค่อนข้างช้าเพื่อนๆเห็นไหมครับว่าจุดที่เขาตัดกันเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยราคาร่วงซะด้วยซ้ำนะครับฉะนั้นแล้วก็ใครที่รับความเสี่ยงได้มากอย่างที่ผมได้บอกไปนะครับผมก็จะมอง target ไว้เหมือนเดิมนะก็ที่ประมาณ 28,000 29,000 จะไปตรงกับการไปชนแนวต้านสำคัญของเส้น EMA 20 พอดีสำหรับใครที่มองขึ้น มันจะเป็นจุดตัดสินอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับว่าจะรับอยู่หรือเปล่า เพราะว่าสัญญาณเนี่ยมันเริ่มเกิดเป็นสัญญาณ bearish เนาะฉะนั้นแล้วมันจะส่งผลต่อภาพใหญ่ด้วยนั่นเองนะครับว่ามีโอกาสที่จะพักตัวนั่นเอง ส่วนตัวผมแล้วผมมองว่าผมจะรอรับที่กรอบสีฟ้าที่ผมได้บอกเพื่อนๆไปเนาะหรืออาจจะเป็นโซนนี้นะครับโดยประมาณนั่นเองนะครับเดี๋ยวรอลงมาถ้ามันดูตรงนี้ผมมองว่ายังคงสวยงามอยู่ฉะนั้นแล้วเพื่อนๆก็ระมัดระวังแล้วกันครับผมมองว่ารอที่โซน 22,000 จนถึง 25,000 26,000เนี่ยผมมองว่าน่าจะปลอดภัยมากกว่านะครับเนื่องจากแท่งเทียนเนี่ยเขาปิดไม่ค่อยสวยงามสักเท่าไหร่สำหรับราคาไทยครับก็จะเป็นโซนเดิมมาเพื่อนๆที่โซนประมาณ 802,000 โดยประมาณนะครับผมมองว่าน่าจะเป็นโซนที่มีนัยสำคัญสำหรับ Bitcoin นั่นเอง ต่อไปก็เป็น ethereum นะครับเพื่อนๆจริงๆแล้ว ethereum เนี่ยมีสัญญาณขัดแย้งกันมา ชัดเจนมากนะครับก็คือใน time frame daily เลยทีเดียวทั้ง MACD ทั้ง Sto ทั้ง Money Flow Index ซึ่งผมมองว่า ethereum เนี่ยถ้าเขาลงมาสักโซนประมาณช่วง 1,500 จนถึง 1,450 โดยประมาณเนี่ยนะครับผมจะมองว่ายังคงเป็นขาขึ้นอยู่นะ แล้วก็ยังเป็นโซนแนวรับสำคัญที่สวยๆนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีของสำหรับ ethereum นั่นเองสำหรับราคาไทยผมก็จะมองเป็น 54,500 จนถึงช่วงโซนประมาณ 52,600 โดยประมาณสำหรับ ethereum นั่นเองเนื่องจากเพื่อนๆจะเห็นได้จากสัญญาณที่มันขัดแย้งกันชัดเจนมากๆนะครับสำหรับ ethereum นั่นเองทุกๆอย่างเลยเนาะก็ให้เรามัดระวังนะครับสำหรับใครที่เข้า ethereum อยู่ในช่วงนี้เนาะต่อไปเป็นเหรียญ OP นะครับที่หลายคนพูดถึงกันอย่างหนาหูในช่วงนี้นะครับถึง MACD จะเพิ่มสูงขึ้นทั้งในส่วนของ Money Flow แล้วก็ Stochastic RSI ทุกอย่างเริ่มปรับตัวสูงขึ้นแต่ผมมองว่าเริ่มนะครับระมัดระวังในการพักตัวแล้วใครไปเข้าเทรดช่วงนี้ค่อนข้างอันตราย ถึงแม้จะมีโอกาสพุ่งขึ้นอีกก็ตามนะผมจะมองว่าโมเมนตัมเนี่ยอาจจะเกิดเป็น bearish divergence ได้ ใครที่ยัง run trend อยู่ก็อาจจะ run trend ต่อไปไว้เพื่อนว่าเทรนเนี่ยยังคงเป็นแนวโน้มขาขึ้นที่ชัดเจนมากๆนะที่ชัดเจนมากๆนะครับก็ผมก็เลยจะมองว่ามีโอกาสขึ้นไปแล้ว ถ้าเขาเกิดเป็น bearish divergence ตรงนี้เนี่ยนะครับราคาสูงขึ้นโมเมนตัมต่ำลงเนี่ยมีโอกาสลงมาพักตัวถึงแบบนี้เลยนะครับผมจะมองเป็นแบบนี้เลยนะก็ใครที่อยากจะเข้าเทรดไม่มีของเนี่ยผมว่ารอที่โซนด้านล่างนะครับจะป้องกันความเสี่ยงได้มากกว่านั่นเองเอาละครับเพื่อนๆผมก็มีมุมมองประมาณนี้นะครับหวังว่าข้อมูลของผมจะเป็นประโยชน์และใครสนใจที่จะให้การสนับสนุนผมเนี่ยสามารถสมัครผ่านคอมพิวเตอร์นะครับสมัคร YouTube ผ่านคอมพิวเตอร์เพื่อนๆจะได้รับข้อมูลที่สำคัญที่ผมจะอัปเดตไว้ในชุมชน รวมถึงผมจะวางแผนเทรดไว้ในชุมชนสำหรับสมาชิกเท่านั้น และก็จะมี live stream ในบางช่วงนะครับ ก็ผมจะวางแผนเทรดประมาณนี้ แต่ผมไม่ได้การันตีกำไรนะครับ ไม่ได้บอกว่าจะต้องได้กำไรทุกตัวหรือ 100%ทุกตัวหรือจะอะไรยังไง ผมแค่วางแผนรับมือกับความเสี่ยงให้เพื่อน รวมถึงอัปเดตมุมมองของผมเนี่ยไว้ในชุมชนสำหรับสมาชิกเหาฉลามที่ให้การสนับสนุน YouTube ของผมเท่านั้นนะครับ ที่สำคัญครับเพื่อนๆในภาพหลาย ๆ อย่างเนี่ยมันยังคงขัดแย้งกันอยู่ทั้งดอลลาร์ในภาพ Time Frame 3 Day เนี่ยเหมือนจะหลุดช่วงออกการขึ้นแบบ parabolic ออกมาแล้วเนาะนิดๆหน่อยๆนะครับแต่ก็อาจจะรับอยู่ก็ได้เนื่องจากตรงนี้เนี่ยมันเป็นโซนแนวรับสำคัญพอดี และที่สำคัญก็ใน time frame weekly เนี่ยก็เหมือนจะมีสัญญาณ bearish divergence แต่ผมว่าไอ้สัญญาณตรงนี้เนี่ยมันเหมือนจะมีการพักตัวไปเรียบร้อยแล้วเพราะว่า RSI เนี่ยร่วงลงมาเรียบร้อยแล้ว ตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็นจุดกลับตัวก็ได้เพราะว่าในภาพระยะสั้นที่เท่าที่ผมได้บอกไปก็คือ มันเหมือนมีสัญญาณ bullish divergence ในภาพ time frame ยิบย่อยเกิดขึ้นมาแล้ว ก็ระมัดระวังในการ rebound นะครับหรือการพักตัวของ Bitcoin กันด้วยในภาพ short term นั่นเอง แล้วก็อย่างที่ผมได้บอกไปครับ ใครที่มองว่ามัน bullish มาก ๆ แล้ว Bitcoin เนี่ยยังไม่หลุดแนวรับสำคัญช่วงนี้นะในภาพ short term เนี่ยมีโอกาสยังคงพุ่งต่อได้อยู่ แต่โซนนี้เนี่ยโซน 23,300 โดยประมาณเนี่ยจะเป็นโซนที่เข้าเทรดสำหรับคนที่รับความเสี่ยงได้มากเท่านั้นนะครับ ผมต้องบอกว่ารับได้มากเท่านั้น เนื่องจากช่วงนี้แท่งเทียนเนี่ยมันไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่เนาะเนื่องจากมันเป็นแท่งเทียนที่บ่งบอกว่ามีแรงเทขายออกมา เยอะพอสมควรและมีสัญญาณ bearish divergence ใน time frame ยิบย่อยเกิดขึ้นด้วย อันนี้คือสิ่งที่เพื่อนๆต้องระมัดระวังอยู่ที่การรับความเสี่ยงของเพื่อนๆทุกคนนั่นเอง ใครที่รับความเสี่ยงได้น้อยก็ให้รอโซนที่ผมได้บอกไปแล้วกันนะครับ ก็ลองไปพิจารณาเพิ่มเติมกันดู ยังไงผมก็มีมุมมองประมาณนี้นะครับเพื่อนๆหวังว่าข้อมูลของผมจะเป็นประโยชน์ในการตัดสินใจของเพื่อนๆทุกคน อย่าลืมเป็นเหาฉลามที่กว่ามันกับผม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด sub แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยเป็นกำลังใจให้ผมไว้ที่ใต้คลิปด้านล่างกันหน่อยนะครับ ก็ผมยินดีรับฟังทุกความคิดเห็นเนาะดีใจที่ได้พูดคุยกับเพื่อนๆทุกคนในวันนี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ